ขยะเหม็น เราไม่เอาขยะเหม็นไม่เอาขยะเหม็น เราไม่เอาขยะเหม็น เราไม่เอา
ชาวบ้านในตำบลป่าป้อง เชิงดอย แม่โป่ง และตำบลดอยสะเก็ด อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ รวมตัวประท้วงบริเวณศูนย์จัดการขยะมูลฝอยแบบรวม ครบวงจร ของอบจ.เชียงใหม่ หลังส่งกลิ่นเหม็นมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ชาวบ้านขอให้อบจ.เปลี่ยนแปลงคณะกรรมการบริหารบ่อขยะ กำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนในการแก้ปัญหา จำกัดปริมาณขยะไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ ตันต่อวัน และตั้งคณะกรรมการติดตามและตรวจสอบ ซึ่งมีชาวบ้านเข้าไปมีส่วนร่วมด้วย
รับปาก ขอสิบห้าวันขอสิบห้าวันขอสามสิบวัน เนี่ยไอหนังสือของเทศบาลป่าป้องที่ทำไปอ่ะฉบับสุดท้ายเนี่ยสิ้นสุดไปเมื่อวันที่สามสิบคือเมื่อวานนี้ กลิ่นวันนี้ก็ยังมาอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนปริมาณขยะก็ยังเข้า ตั้งด่านตรวจลดปริมาณขยะได้แค่ สามถึงสี่สิบ ตัน จากสี่ร้อยตัน ฮะแต่เอาออกเนี่ยช่วงนี้ไม่รู้เอาออกว่าแต่เท่าที่ผ่านมาเอาออกสูงสุดเนี่ยแค่วันละสามร้อยตันอย่างเงี้ยคือเขาเขาไม่มีความจริงใจอ่ะเขาไม่ไม่อยากที่จะแก้ปัญหาเลย
กระทรวงมหาดไทยอนุมัติให้อบจ.เชียงใหม่ก่อสร้างโรงไฟฟ้าขยะชุมชนรองรับขยะไม่ต่ำกว่า หกร้อยห้าสิบ ตันต่อวัน แต่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ศูนย์การจัดการขยะแห่งนี้ รองรับขยะจากพื้นที่ สิบ อำเภอ ส่วนกลางของเชียงใหม่ ได้วันละ สองร้อยห้าสิบ ตัน โดยวิธีเทกอง และฉีดพ่นสารจุลินทรีย์ เพื่อให้เกิดการหมัก และลดกลิ่นเหม็น เมื่อครบ สี่สิบห้า วัน จึงคัดแยกเป็นขยะรีไซเคิล หรือทำปุ๋ย ส่วนขยะที่ไม่ย่อยสลาย จะถูกแปรสภาพเป็นเชื้อเพลิงขยะ ส่งขายให้กับโรงไฟฟ้า
ขยะที่เข้าเนี่ยอาจจะต้องนำออกนะครับไปไปจัดการที่อื่นนะครับที่ขยะที่มันสูงเจ็ดเมตรต้องให้ลดลงเหลือสักประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับจะลดปัญหาได้ รวมทั้งไอเราจะทำให้ทางบริษัททำกำแพง สูงประมาณ หกจุดห้าถึงเจ็ด เมตรรอบนะครับซึ่งซึ่งดำเนินการแล้วตัวนี้นะครับทำให้การ เขาเรียกว่าการพัดทิศทางลมลมพัดเนี่ยมันจะได้ไม่พัดไปไกลนะครับ
นอกจากศูนย์จัดการขยะของอบจ.แล้ว ศูนย์จัดการขยะมูลฝอยแบบหลักสุขาภิบาล ตำบลเวียงอำเภอฝาง ก็เป็นอีกจุดรองรับขยะจากพื้นที่โซนเหนือ โดยมีพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ แต่การนำขยะมาฝังกลบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ทำให้บ่อขยะแห่งนี้ใกล้เต็ม และเริ่มมีปัญหาระบบบำบัดน้ำเสีย
กมธ.ลงมาในพื้นที่เนี่ยเขาก็มาเห็นสภาพปัญหานะครับ อของศูนย์จัดการขยะมูลฝอยซึ่งมีปริมาณขยะเข้ามา แต่เราไม่มีการบริหารจัดการที่ดีไม่มีนวัตกรรมมารองรับ ขยะเข้ามามันก็จะลงบ่อจะทำให้ พื้นที่รับขยะในอนาคตก็จะ เหลืออีกไม่กี่ปีอย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับ
ส่วนขยะของเทศบาลนครเชียงใหม่และพื้นที่ส่วนใต้ของจังหวัด จะถูกนำไปกำจัดที่โรงไฟฟ้าขยะเอกชนในพื้นที่ตำบลบ้านตาลอำเภอฮอด ซึ่งรับขยะได้วันละหกร้อยตัน แม้ยังสามารถรองรับขยะได้อีกหลายปี แต่ระยะทางที่ห่างไกลจากตัวเมืองกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรทำให้ค่าขนส่งสูง สำนักสิ่งแวดล้อมภาคที่หนึ่งเชียงใหม่ระบุว่า ต้นตอของปัญหาขยะ เกิดจากการไม่คัดแยกประเภทของขยะตั้งแต่ต้นทาง และความนิยมใช้บรรจุภัณฑ์ที่ใช้แล้วทิ้ง ทำให้ปริมาณขยะเพิ่มขึ้นจนยากต่อการจัดการที่ปลายทาง
มันก็จะสามารถไม่สามารถที่จะรองรับได้เพียงพอนะคะ
ครับ
ใช่ แล้วแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เอ่อพอจำนวนปริมาณขยะเพิ่มขึ้นเนี่ย การการที่ขยะมันจะมันจะเข้าไปแล้วถูกดึงกลับออกมาใช้เนี่ย
ครับ
มันมีมันมีน้อยมาก มันก็เลยทำให้บ่อไม่สามารถที่จะรองรับได้เพียงพอค่ะ
อืม ครับเหมือนเป็นบ่อที่ฝังแล้วฝังเลยไม่สามารถจะรับประโยชน์มาใช้อะไรได้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ ค่ะ ค่ะ
โรงไฟฟ้าขยะในอำเภอฮอด มีค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะตันละ หนึ่งพัน บาท หากคำนวณจากปริมาณขยะที่รับในแต่ละวันคือ หกร้อย ตัน จะคิดเป็นงบประมาณปีละ สองร้อยสิบหก ล้านบาท ขณะที่ศูนย์จัดการขยะที่อำเภอดอยสะเก็ด มีค่าใช้จ่ายตันละ หกร้อย บาท คำนวณจากปริมาณขยะวันละ สามร้อย ตัน จะคิดเป็นงบประมาณปีละ หกสิบห้า ล้านบาท ส่วนบ่อขยะที่อำเภอฝางมีค่ากำจัดขยะตันละ หกร้อย บาท คำนวณจากปริมาณขยะ วันละ หนึ่งร้อย ตัน จะคิดเป็นงบประมาณปีละกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท รวมแต่ละปีรัฐต้องสูญเสียงบประมาณในการกำจัดขยะของจังหวัดเชียงใหม่ ไม่ต่ำกว่า สามร้อย ล้านบาท